กับผมนายเจริญเข็มจระ ประธานชมรมวูดบอลอำเภอนาทวี ขอขอบพระคุณ ท่านสสณัชนนท์ศรีก่อเกื้อ ตัวแทนรัฐบาลพรรคภูมิใจไทย ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกระชับมิตร รักสงขลาสัมพันธ์ครั้งที่สอง นาทวีเกมในครั้งนี้ กีฬาวูดบอล ได้รับการยอมรับมากขึ้นในกลุ่มผู้สูงอายุทั่วประเทศ และกำลังกลายเป็นกีฬาสากลในทุกกลุ่มอายุ และจะได้มีการแข่งขันในหลายระดับ ทั้งระดับจังหวัด ระดับภาค ระดับประเทศ สำหรับเยาวชนนั้น โรงเรียนมัธยมหลายแห่ง จัดให้มีสนามสำหรับนักเรียนได้เล่นและออกกำลังกายและแข่งขันมากขึ้น อำเภอนาทวีได้นำกีฬา นี้เข้ามาเมื่อห้าปีที่แล้ว ในการแข่งขัน ช่อลำดวนเกมของจังหวัดสงขลา และมีการก่อตั้งเป็นชมรมนาทวีขึ้น อยู่ในสังกัดเครือข่าย ชมรมวูดบอลรักสงขลาและวูดบอลลีกภาคใต้ สมาชิกได้ร่วมแรงร่วมใจร่วมเงิน และก็มีการยักย้ายสนามหลายครั้ง และ
บนเวทีนะครับ ท่านอาจารย์ ลุง ชวลิตนะครับโทษทีนะครับผมให้อาจารย์หน่อยครับ เป็นคุณพ่อของเพื่อนผมนะครับ และก็เราได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ใหญ่บ้านนะครับเพิ่งได้รับเลือกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาครับผู้ใหญ่บ้านพนมครับ เป็นผู้ใหญ่บ้าน <coughs> ที่นี่ครับ <coughs> และก็ท่านอาจารย์ประดับแก้วศรีนะครับ ประธานชมรมข้าราชการบำนาญอำเภอนาทวีที่นี่ตรงนี้สามสิบกิโลตอนนี้กำลังดำเนินการก่อสร้างอยู่ และปีหน้าเราจะสร้างจากบ้านเครียง ลำลองจนไปถึงควนหมาก ตำบลวังใหญ่ที่เทพาอีกยี่สิบสองกิโล เป้าหมายของเราคือเราจะเปิดถนนยุทธศาสตร์เส้นนี้ไปจนถึงแยกดอนยาง และจะมีธุรกิจเกิดขึ้นที่นี่มากมายนี่ก็คือภาพรวมผมจะให้ท่านได้เห็นว่าวันนี้ท่านมาเห็นนาทวีปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอีก สองสาม ปีท่านมาดู เมืองนี้จะเปลี่ยนแปลงปีนี้ผมใช้งบประมาณสามสิบล้านบาทในการออกแบบเมืองนาทวีสร้างวงแหวนรอบอำเภอสามสิบกิโลเมตร เพื่อเตรียมการรองรับการขยายเมืองในอนาคตและ ต้องขอขออภัยทุกท่านด้วยจริงๆสนามกีฬาวูดบอลอยู่ที่ไหนครับสนามกลางนาทวีแต่บังเอิญผมใช้งบโยธาไปปรับปรุงสนาม ปรับปรุงสนามใหม่หมดเลยครับสวยงามมาก ก็เลยกระทบกับพวกท่าน สนามไม่มีย้ายมาสองสามรอบครับก็เลยมาที่จุดนี้ จุดนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญมากเป็นจุดที่ผมให้ความสำคัญในเรื่องของการอบรม บุตรหลานของคนนาทวีรอบด้าน ใช้ที่นี่ครับ ไม่มีงบประมาณผมอภิปรายในสภาบอกว่าผมต้องเป็นประธานทอดผ้าป่า ให้ศูนย์เก้าสิบเพื่อเอาเงินไปไหนครับอบรมเด็ก โรงเรียนต่างๆที่นี่ครับใช้สถานที่นี่หมดเพราะฉะนั้นที่นี่เป็นที่รวมของกีฬา คุณธรรมจริยธรรมเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ ผมเองในฐานะ ชาวนาทวี ยินดีต้อนรับนักกีฬาวูดบอล ทุกๆท่านนะครับซึ่งกีฬาประเภทนี้เกิดขึ้นที่ประเทศไต้หวัน นะครับและก็เดินทางมาในประเทศไทยครั้งแรกอย่างเป็นทางการปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ที่จังหวัดสุพรรณบุรี วันนั้นเป็นการเปิดโลกของวูดบอลนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ท่านคิดดูว่ากี่ปีมาแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็ฝันนะครับว่าวันหนึ่งผมจะเปิดที่นี่เป็นกิจกรรมใหญ่ ในการแข่งขันวูดบอลระดับภาคใต้หรือว่าระดับนานาชาติ นะครับเดี๋ยวเราค่อยมาปรึกษากันแล้วผมจะเชิญท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยว นะครับมาเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันเพราะผมได้ประสานส่วนหนึ่งไว้แล้วกับการท่องเที่ยวว่าเรามีสนามที่นี่อยากให้มาชมวันนี้นะครับก็อยากให้ทุกท่าน ช่วยกัน แข่งขันโดยเฉพาะเรื่องของวูดบอลเองเนี่ยผม ผมเองนะครับศึกษามาตลอดนะครับเรื่องนี้ว่ามันกีฬาคล้ายๆกับกอล์ฟนะครับเพราะว่า ในการใช้สมาธิเหมือนท่านอาจารย์บอกเมื่อกี้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะครับมิตรภาพเราอย่าให้วูดบอลเป็นกีฬาผู้สูงวัย อย่าให้วูดบอลเป็นกีฬาผู้สูงอายุ เราต้องให้เด็กเนี่ยผมพาลูกมาวันนี้ ปลุกตั้งแต่เช้าให้มาดูว่านี่คือกีฬา ไม่ใช่กีฬาผู้สูงวัย เป็นกีฬาสำหรับทุกวัย ที่ฝึกสมาธิ ฝึกสายตาฝึกทุกอย่าง นะครับครับผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาวูดบอล เชื่อมสัมพันธ์ครั้งที่สองณโอกาสนี้ครับขอบคุณมากครับ พีเตอร์ขอซองหน่อย
ไหม
วิดีโอวิดีโอ
ลายลายลายต้องดูเลย เอาครับนี่อาจารย์สุพันธ์เปิดครับ ลุ้นครับลุ้นครับลุ้นครับ ลุ้นครับลุ้นครับ เรียบร้อยครับเอาของพระอาจารย์สุพันธ์สุวรรณโนครับข้าวครับ เอาละครับ เป็นสิริมงคลครับสิริมงคล